ผมเฮียเม้งนะครับจากเพจ iFix Technology นะครับหรือช่อง YouTube ก็ iFix Technology นะครับวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับซื้อรถมาเดือนกว่านะครับใช้รถไฟฟ้า Tesla Model สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ถึงเวลามารีวิวให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างตัวรถมีอะไรใหม่บ้างจากตัวเก่านะครับก็ตัวนี้ที่ผมซื้อนะครับเป็นตัว long range ผมเน้นระยะทางนะครับ long range ของโมเดลสาม ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะระยะทางเคลมไว้นะครับ หกร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรนะครับต่อชาร์จหนึ่งครั้งการขับจริงของผมนะครับก็จะได้ประมาณชาร์จเต็มร้อยเนี่ยผมขับจริงเนี่ยมันจะคำนวณการขับของเรานะการเหยียบความไวอะไรต่างๆเขาคำนวณเสร็จแล้วเนี่ยผมจะได้อยู่แค่ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรไม่เกินนี้บางบางครั้งก็ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรประมาณนี้นะ จากที่คำนวณจากเต็มร้อยนะครับพอกับที่ผมต้องการไหมก็พอครับเพราะผมต้องการไปกลับกรุงเทพได้ก็ถือว่ากลับมาถึงนครสวรรค์นะครับที่บริษัทผมตั้งอยู่ก็ถือว่าเหลือๆนะครับสเปคตัวนี้นะครับเป็น long range นะครับราคาที่ผมซื้อมา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถอนพันหนึ่งเอาง่ายๆนะครับซื้อแล้วไม่ได้จบนะครับการซื้อรถคันนี้นะมันจะมีทั้งค่าประกันจ่ายเองนะครับประกันจ่ายเอง wall charge จ่ายเองการซื้อรถเทสลาทุกคนต้องทำใจนะจะไม่เหมือนแบรนด์อื่นๆนะครับที่เขาจะต้องแถมประกันชั้นหนึ่งให้แถม wall charge ให้อีกคันนี้ไม่มีแถมเลยเราเป็นคนซื้อเองขนาดไอ้ชาร์จฉุกเฉินที่ว่าเสียบปลั๊กบ้านก็ต้องซื้อนะครับ ห้าพัน กว่าบาทผมซื้อแบบแพ็กเกจนะครับ สามหมื่นห้าพัน ติดติดที่ชาร์จบ้านแถมที่ชาร์จแบบฉุกเฉินแบบเสียบปลั๊กมาให้ด้วยเอออันนี้ก็ได้ประหยัดไปหน่อยนะครับแต่ว่าของแบรนด์อื่นๆบอกตรงเลยว่าเขาแถมหมดนะครับเขามาติดให้ที่บ้านฟรีเลยนะครับ มันก็จะเป็นข้อเสียของแบรนด์นี้หน่อยแต่ว่าผมรับได้กับเทคโนโลยีที่ได้รับจากรถมันนะครับอ่าสเปคตัวนี้นะครับก็วิ่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะครับใน สี่จุดสี่ วินาทีนะครับคันนี้ซึ่งเหยียบมาแล้วก็ปาไปเลยอะเหยียบปื๊ดไปเลยอะดึงวืดไปเลยแล้วเอาง่ายๆนะครับหลังจากที่ลองนะครับแรงม้ามันนะครับ สี่ร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าคันนี้นะครับแล้วแรงบิดนะครับห้าร้อยห้าสิบเก้า นิวตันเมตรนะครับก็ถือว่าสเปคแรงลองลองซุปเปอร์คาร์นะครับ แต่ได้ในราคาล้านกว่าบาทผมก็พอใจแล้วนะครับ แล้วจุดประสงค์ที่ผมเลือกเทสลานะครับ เชื่อไหมนะผมไปฝังตัวอยู่ใน พวกกลุ่มรถไฟฟ้านะครับทุกแบรนด์เลยนะผมฝังหมดเลยไม่ว่าจะแบรนด์อะไรฝังหมดนะครับผมก็เพื่อจะเก็บข้อมูลเพราะว่าผมไปฝังไว้ว่าสองปีผมเก็บข้อมูลมาแล้วว่าสุดท้ายแล้ว จุดประสงค์ผมต้องการอะไรเนี่ยเทสลาตอบโจทย์ผมนะครับเพราะว่าผมให้เรื่องซอฟต์แวร์เขาอันดับหนึ่งนะความคิดเห็นส่วนตัวนะครับซอฟต์แวร์ให้อันดับหนึ่งการจัดการพลังงานให้อันดับหนึ่งนะครับผมชอบตรงนี้นะครับผมก็เลยตัดสินใจเอาเทสลาแล้วแล้วเป็นตัวใหม่เพิ่งออกมาด้วยก็เอ้ยได้ใช้ไปอีกพักหนึ่งกว่าจะตกรุ่นนะครับผมก็เลยเอาตัวนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรใหม่ในรุ่นนี้มั่งครับไป ก็เราจะไปดูภายนอกก่อนนะครับ มีอะไรที่เขาปรับโฉมมาบ้างนะครับ จากโฉมเก่านะครับ ก็มีที่เห็นชัดเลยไฟหน้าปรับมาใหม่ครับ แอล อี ดี ใหม่เลยเลี้ยวกว่าเก่านะครับนะครับ เพราะว่าตัวเก่านี่จะมาทางนี้หน่อยนะครับ อันนี้ก็จะออกเลี้ยวโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ อ่ากันชนหน้าใหม่นะครับ ที่มีปรับนะ แล้วก็กันชนหลัง กันชนหลังไฟท้ายปรับใหม่นะครับ อันนี้คือภายนอกก่อนนะ ก็จะมีปรับใหม่แม็กลายใหม่นะครับ อันนี้เรื่องแม็กนะครับเขาจะให้อยู่สองขนาดนะ ตอนเรากดซื้อในเว็บนะครับ ผมกดซื้อในเว็บก็มีแม็กนะครับให้เลือกขอบ สิบแปด แล้วก็ขอบ สิบเก้า ขอบ สิบเก้า นี่ก็เพิ่ม ห้าหมื่น บาทนะครับ ก็จะได้ขอบ เก้า มานะครับ พอไปดูในเว็บต่างประเทศนะ ที่ผมดูนะครับ คือถ้าเป็นขอบ สิบเก้า ในระยะทางจะหายประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โล ผมก็เลยเอาตัวขอบ standard ก็เลย ก็มีฝาครอบมาให้นี่คือฝาครอบนะครับ เพื่อจะไม่ให้มีแรงต้านนะครับ เพื่อจะให้มันได้กิโลเพิ่มขึ้นนะสิ่งสำคัญของรถไฟฟ้าคือ aerodynamic นะครับ คือไม่ให้รถไปปะทะลมให้มันแรงต้านนะครับ ให้ระยะทางมันน้อยลงไปนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ ตัวเนี้ยของผมที่ซื้อเนี่ยหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เป็นตัว Long Range ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับมอเตอร์คู่นะครับ ด้านหลังจะเขียนอย่างนี้เลย Dual Motor นะครับ ก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว long range ซึ่งจะเน้นระยะทาง โจทย์ผมคือต้องการเน้นระยะทางนะครับ มาดูครับไฟท้ายใหม่นะ ไฟท้ายใหม่ กันชนท้ายตรงนี้ก็ใหม่นะครับ ตัวนี้ ใหม่เลย แล้วก็โลโก้จะเป็นคำว่าเทสลาห่างๆแบบนี้เลยนะครับตัวเก่าก็จะเป็นโลโก้แบบเหมือนตัว T อ่าเป็นตัวหนังสือไปแล้วนะครับเทสลาห่างๆเลยนะครับ ส่วนไฟท้ายก็ไฟฟ้าปิดเปิดไฟฟ้านะครับ มาดู ข้างในท้ายก็กว้างไหมครับ อ่าโอเค ก็จะ ฝาท้ายปิดเปิดไฟฟ้านะครับ ข้างในก็กว้างนะ อันนี้ผมก็วางของเข้ามามืดบ้างไม่รู้นะครับ กว้างนะเข้าไป สุดแขนเลย ก็เก็บของได้เยอะอยู่นะครับ ด้านบนก็มีซับวูเฟอร์ ปิดเปิดไฟฟ้า ก็สะดวกนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็มีที่เก็บอีกนะครับ เป็นฟังเก็บด้านหน้า เพราะว่ารถไฟฟ้าไม่มีเครื่องยนต์แล้วนะครับ ก็เอามาเก็บ ได้ เดี๋ยวผมเปิดก่อน แต่ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ เป็นโช้คดันขึ้นมา ก็จะมีพื้นที่ให้เราเก็บพอสมควรนะครับ อาจจะเก็บของที่มีกลิ่นไม่อยากให้อยู่ในรถนะ ก็เก็บในนี้ได้นะครับ สะดวกพอสมควรนะครับ ไม่มีเครื่องยนต์แล้ว ที่เราจะต้องคอยเติมก็คือ น้ำปัดน้ำฝนที่เดียวนะครับ ที่เราต้องคอยดูแลนะครับ เป็นรถไฟฟ้าแล้วการดูแลก็จะน้อยกว่ารถสันดาปทั่วไปนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราปิดก่อน อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับเบาะคู่หน้านะครับก็จะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยคู่หน้านะครับนี่ ปรับเริ่มเป็นไฟฟ้าให้มาเลยนะครับสิ่งที่เห็นแตกต่างจากรุ่นเก่านะครับก็จะมีคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ครับผมแล้วก็มีไฟ ambient light สามารถเปลี่ยนสีได้เห็นไหมครับตรงนี้จะเปลี่ยนสีได้ตามต้องการเลยตัวนี้พวงมาลัยใหม่เป็นคอนโซลตรงนี้ออกแบบใหม่นะครับพักแขนอะไรต่างๆนะครับ เก๊ะเก็บของอะไรเงี้ยก็เยอะนะครับของผมก็จะเต็มอยู่มี wireless charge สำหรับมือถือนะครับวางสองตัวนะครับชาร์จพร้อมกันได้เลยหลังคาเป็นหลังคากระจกเลยนะครับยาวตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงท้ายเลยนะ กระจกยาวเลยแล้วก็มีคาน กั้นกลางนะครับ อ่าส่วนเครื่องเสียงระบบเครื่องเสียงลำโพงในรถคันนี้ก็จะมีทั้งหมดสิบเจ็ดจุดนะครับก็จะมีทั้งด้านหน้า ด้านบนคานเนี่ยก็มีอยู่นะครับแล้วก็ด้านหลังมีซับวูเฟอร์นะครับตัวนี้นะ ก็ครบตัวจอให้มา สิบห้าจุดสี่ นิ้วนะครับจอหน้าแต่ตัว สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะแตกต่างจากตัวเก่าคือมีจอหลังขนาด แปด นิ้วมาให้สำหรับผู้โดยสารหลังสามารถดู YouTube Netflix ปรับแอร์อะไรต่างๆเนี่ยจากข้างหลังได้ปรับเบาะหน้าเบาะข้างนี้นะให้เลื่อนมาข้างหน้าข้างหลังได้นะครับตัวนี้นะสะดวกนะครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันนะครับว่าเป็นยังไง ส่วนเบาะนั่งหลังนะครับจะมีให้ทั้งหมดสองที่นั่งแต่ที่จริงก็มีที่นั่งเล็กอีกที่นึงตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราเอาลงมาเนี่ยเป็นที่วางแขนนะครับเป็นที่วางแขนก็จะได้สองที่นะครับ แต่ถ้าเอาวางแขนขึ้นก็ได้เป็นสามที่นั่งนะครับแล้วก็จะตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับสอดเข้าไป ก็เป็นตัวยืดหยุ่นแล้วก็หนีบเข้าไปอย่างงี้ก็ถือว่าโอเคครับตอนนี้ก็จะเป็นแอร์หลังช่องแอร์หลังออกมาแล้วก็พอร์ต Type C สองพอร์ตนะครับสำหรับเสียบชาร์จมือถือจอหลังก็จะได้ Netflix ได้ดู Netflix ได้นะครับแล้วก็ดู YouTube ได้นะแล้วก็มีทวิตแล้วก็มีคู่มือการใช้ของ Tesla อยู่นี้ก็กดดูได้เลยแล้วก็ภายในก็โล่งๆนะตรงนี้โล่งๆก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรต้องเนินขึ้นมาเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้านะห้องใต้ฐานใต้ใต้ล่างเนี่ยเป็นแบตเตอรี่หมดเลยเบาะก็ก็ถือว่านั่งดีครับตรงนี้ได้ก็นั่งสบายแล้วก็เนี่ย headroom เราก็เหลืออยู่เพราะว่าอาจจะดูสปอร์ตนะแต่ headroom ก็ยังเหลือเพราะว่าเขาเป็นกระจก เพื่อความโปร่งใส แต่ถ้าไม่เป็นกระจกก็อาจจะดูอึดอัดหน่อยละถ้าถ้าเป็นหลังคาปกตินะครับแต่นี้ก็เปลี่ยนเป็นกระจกนะครับแต่กระจกก็มีข้อเสียในเมืองไทยบ้านเราก็อากาศร้อนเวลาพระอาทิตย์ตรงหัวแบบนี้นะจอดนานๆอะไรเงี้ยนะครับอาจจะส่งผลให้มีไอร้อนเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าผมก็ติดฟิล์มนะก็จะช่วยได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าดีดีกว่าไม่ติดอะไรเลย มาดูข้างหน้านะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ตรงพวงมาลัยเนี่ยนะ ก็จะมีปุ่มให้เราแค่นี้นะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่บนนี้แล้วนะครับ ก้านจะไม่มีแล้วนะ ในรถนี่จะไม่มีก้านอะไรเลยนะครับ ไฟหน้าปัดน้ำฝนนี่จะเป็นอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ ก็คือถ้าพอมืดปุ๊บไฟหน้าจะติดนะครับ ไฟสูงไว้ต่ำก็อัตโนมัติหมดเลย เขาก็จะเห็นรถก็จะลดไฟไฟสูงลงต่ำไม่มีรถก็จะเปิดไฟสูงนะครับ มีรถสวนมาก็จะตัดไฟให้ติดข้างเดียวอะไรเงี้ยครับ ให้เราเห็นแต่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ไม่รู้สึกว่าไม่ชัดหรือไม่สว่างนะครับ ถือว่าใช้งานดีทีเดียวไฟหน้าอัตโนมัติของเขานะครับ ระบบปัดน้ำฝนก็คือเวลาฝนตกก็จะปัดอัตโนมัติให้เลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการปัดก็จะมีปุ่มให้ที่พวงมาลัยนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ ไปเลี้ยวนะครับ อยากจะเลี้ยวขวาก็กดด้านบนนะครับ ก็กดเลี้ยวขวาก็จะมี กล้องขึ้นให้ดูด้วยนะครับ ว่ามีรถหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมี blind spot เป็นไฟแดงๆจุดเล็กๆตรงนี้นะครับ ให้ดูนะครับ ถ้าเกิดมีรถมาในจุดอับสายตานะ แรกๆอาจจะไม่ค่อยชินหน่อยนะ ผมรับรถมาแรกๆไม่ค่อยชิน บอกตรงเผลอจะรูดจากรถคันเก่าผมก็จะรูดตรงนี้นะ แต่ว่าใช้ไปเรื่อยก็รู้สึกชอบ ไม่ต้องไปรูดอะไรเลย ก็อยู่ที่นิ้วครับ เวลาจะเลี้ยวไปไหนก็นิ้ว ถ้าเราใช้ชินแล้วเราก็ง่ายครับผม แล้วเวลาเรากดไปเนี่ย แล้วก็เลี้ยวไปแล้วเนี่ยปุ๊บรถมันก็จะจับได้ว่ารถมีการเลี้ยวเรียบร้อยแล้วสักพักมันก็จะหยุดไปเอง เราไม่ต้องมากดซ้ำเพื่อให้มันหยุดก็ถือว่าสะดวกนะครับ ลูกกลิ้งตรงนี้ก็เร่งเสียง เร่งเสียงลดเสียง เลื่อนเพลงถอยหลัง ตรงนี้ได้หมดครับ อ่า กดหยุดก็กดตรงไปตรงกลางก็หยุด ถ้าเจอต้องการจะ stop ไฟหน้าก็จะมีปุ่มให้ครับ stop ตรงนี้ครับ กด stop ไฟหน้าเลย ตืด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 ก็ stop ไฟหน้าไปเนี่ยก็หน้าจอก็จะบอกว่าตอนนี้เรา stop ไฟหน้าขึ้นไปนะครับ อาจจะทักทายใครหรือจะแจ้งเตือนอะไรใครก็ ใช้ปุ่มนี้นะครับ ด้านขวาของพวงมาลัยก็จะมีรูปไมค์รูปไมค์ก็จะเป็นการคำสั่งเสียงนะครับ แต่เป็นต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนปัดน้ำฝนถ้าฝนไม่ตกแต่เราอยากปัดทำไงก็กดก็ก็ปัดก็ฉีดน้ำมันก็ปัดให้เราเลย ก็จาก ปุ่มที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้นี่กดดูกล้องนะครับ ซ้ายขวากดตรงที่พวงมาลัยก็กดได้เห็นเลยครับ แต่จะไม่มีกล้องหน้านะ กล้องหน้าเราต้องใช้สายตานะครับ แต่รถมีกล้องหน้านะ กล้องหน้าบันทึกเหตุการณ์อะไรเงี้ย รถมี เพราะว่ารถจะต้องใช้ในการ autopilot โดยใช้กล้องหน้า แล้วก็กล้องใน dash แล้วกล้องในรถก็มีนะครับ แต่ก็ใช้บันทึกต่างๆเฉยๆนะครับ แต่ไม่ได้เราให้ดูในตอนขับขี่ ขับขี่ให้เราดูแค่กล้องหลัง กล้องซ้ายกล้องขวาให้ดูประมาณนี้นะนี่เปิด autopilot ก็ใช้ปุ่มนี้ครับ กดทีนึงก็เปิด autopilot นะครับ อันนี้ก็ไปตั้งค่าได้นะ แล้วก็จะมีเกะหน้าเออเปิดเกะหน้าให้ดูก่อน ก็เปิดเกะหน้าต้องเปิดในหน้าจอนะครับ เปิดช่องเก็บของ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ เป็นระบบแม่เหล็กดูดนะครับ ก็เก็บของได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เป็นเอกสารต่างๆนะการประกงประกันผมก็ใส่ไว้นะครับ แล้วก็ ในนี้ก็จะมีช่องเก็บหน่วยความจำนะครับ เราสามารถเพิ่มเป็นแฟลชไดรฟ์ได้ ก็ไว้เก็บพวกการต่างๆ ในการเรากำลังขับรถอ่ะ อ่า มันจะบันทึก นะครับ ตัวแฟลชไดรฟ์ที่เราเสียบตรงนี้ก็จะเป็นบันทึกการ ขับขี่เราต่างๆข้อมูลรูปภาพต่างๆที่เราบันทึกไว้เกิดเหตุอะไรเงี้ยเราสามารถเรียกดูจากแฟลชไดรฟ์ได้นะครับในในโปรแกรมก็ดูได้เลยตัวนี้ก็สามารถตั้งเป็นกล้องวงจรปิดหมายถึงว่าเราไปจอดรถในที่อับสายตาเนี่ยเราจะดูออนไลน์ผ่านมือถือเราก็สามารถดูจากรถไปได้เลยเพราะรถจะมีอินเทอร์เน็ตให้มาเลยนะครับจะมีอินเทอร์เน็ตมาให้เลย แต่ถ้าอยู่บ้านเราก็ต่อ Wi-Fi ที่บริษัทก็ต่อ Wi-Fi ไว้ก็ได้ครับเวลารถมีการอัปเดตซอฟต์แวร์มันก็จะถามเราแล้วก็อัปเดตผ่านอ่า Wi-Fi จะดีสุดนะครับตรงพวงมาลัยก็มีหลักๆการใช้งานก็ประมาณนี้อ่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูที่บังแดดนะครับกระจกแต่งหน้าก็มีไฟให้สองดวงตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็เก๋ดีครับก็จะพับแบบนี้ก็ได้จะเปิดอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ยก็จะดูดปิดไปก็ดับ ดึงอันนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กนะดึงจะปัดไปอย่างเงี้ย อ่า เนี่ยก็จะเป็นแม่เหล็กตึ๊ก อ่า ส่วนการใส่เกียร์การใส่เกียร์ก็ใช้ที่หน้าจออย่างเดียวเพราะว่าในตัวรถไม่มีคันเกียร์อะไรเลยนะครับก็ สไลด์ขึ้น เพื่อ เดินหน้านะครับ สไลด์ลงเพื่อถอยหลังนะครับ ถ้ากด N เป็นเกียร์ว่างนะครับตัวนี้นะสไลด์ลงเป็นถอยหลังนะครับแต่จะจอดก็กดตรงนี้ครับเหยียบเบรกนะครับแล้วก็แตะคำว่า P ก็จะเป็นจอดนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นเกียร์ว่างเอาไว้เวลา จอดแล้วเพื่อจะให้ใส่รถได้นะครับกดอันนี้ แช่ไว้นะครับก็จะเป็นว่างรถมันก็จะถอยนะครับมันก็จะไหล ไหลได้ครับอันนี้นะอ่ะเดี๋ยวอันนี้เราก็จะกดออกนะครับก็ไปกดคำว่าจอดแช่ไว้ก็จะออกมันก็รถก็จะไม่ไหลละบางคนก็สงสัยเฮ้ยถ้าจอเสียแตกค้างกดไม่ได้ เราจะใส่เกียร์ยังไงจะขับไปได้ยังไงเขาจะมีเกียร์นี่ไง อันนี้แมนนวลนะครับ อ่าอันนี้ไฟฉุกเฉินนะกดตรงนี้นะไฟฉุกเฉิน เกียร์แมนนวลอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมขึ้นไหมก็จะมีแล้วก็กดเป็นระบบสัมผัสนะส่วนไฟเนี่ยไฟก็สัมผัส สัมผัสทุกอย่าง จะเน้นเป็นการสัมผัสทุกอย่างนะครับเนี่ยก็จะติดกระจกมองหลังกระจกข้างซ้ายข้างขวาจะตัดแสงอัตโนมัตินะครับเวลากลางคืนนะครับเวลามีรถส่องไฟก็จะไม่แทงตาเราก็จะตัดไฟลดลงเลยถ้าระบบไฟหน้าทำงานไอ้พวกนี้ก็จะตัดเลยฮาร์ดแวร์ สี่จุดศูนย์ ของ Tesla นะครับโมเดล สาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะใช้กล้องเป็นหลักนะครับจะไม่มีเรดาร์หรือเซ็นเซอร์ต่างๆที่เป็นจุดๆที่ว่าอยู่ตรงกันชนนะนะจะไม่มีแล้วนะครับจะใช้กล้องประมวลผลอย่างเดียวเลยจะไปจอดตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ยก็จะใช้การประมวลผลของกล้องนะครับเป็นสามมิติให้เราเลยเลยว่ามีสิ่งกีดขวางข้างๆตรงไหนด้านหน้ามีสิ่งกีดขวางไหมอะไรเงี้ยครับการขับขี่นะครับในการเข้ามานั่งในรถปึ๊กเนี่ยครับแค่ คำขัดแตะเบรกแล้วก็กดคันเร่งก็เคลื่อนตัวได้เลย อันเนี้ยคือความง่ายไม่ต้องมากดสตาร์ทอะไรเงี้ยครับถ้าจะจอดก็กดจอด P นะครับแค่นี้แจเนี่ยกุญแจเนี่ยครับเขาก็จะให้เป็นการ์ดมานะสองใบใบแบบนี้เลย ถ้าเราไม่ได้ทำกุญแจในมือถือนะครับก็เอาเนี่ยวางถึงจะใช้งานได้วางข้างนี้นะถึงจะใช้งานได้นะครับหรือเราเอาไปล้างรถอะไรเงี้ยเราต้องให้การ์ดนี้กับร้านล้างรถนะครับส่วนส่วนตัวเราเองที่ผมชอบมากสำหรับรถรุ่นนี้แล้วก็เทสลาที่ผมซื้อเพราะใช้กุญแจจากมือถือได้คือจับสัญญาณบลูทูธนะครับเทสลาเข้าปึ้งจะปลดล็อกรถเปิดแอร์ไว้ก่อนที่จะมาที่รถแล้วก็ดูสถานะการชาร์จเปิดฝาหน้าเปิดท้ายดูกล้องสดเนี่ยกดดูกล้องสดก็ได้ควบคุมอุณหภูมินะครับแล้วก็ดูตำแหน่งรถที่จอดความปลอดภัยอะไรเงี้ยมันก็แจ้งเตือนในแอปหมดเลยมีอัปเดตอะไรต่างๆก็จะแจ้งเตือนในนี้การเปิดประตูของเทสลาง่ายๆนะครับกดตรงนี้จะมีสัญลักษณ์การเปิดประตูอยู่กดประตูก็จะเด้งออกทันทีเลยครับประมาณนี้นะครับ บางคนบอกเฮ้ยถ้าเกิดไฟดับหรือรถตกน้ำระบบไฟมีปัญหาจะเปิดยังไงครับจะมีตรงนี้เป็นฉุกเฉินนะสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วไม่รู้นะอยู่ตรงนี้นะครับดึงง้างนี้ออกก็เปิดประตูได้เหมือนกันครับ ระบบการทำงานคร่าวๆมันเป็นยังไงนะสำหรับใครที่อาจจะไม่เคยสัมผัสหรืออยากมองมองเทสลา อยากจะซื้อมาลองขับดูนะครับรถไฟฟ้ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ลองดูคลิปผมไปนะครับไป ไปเดี๋ยวเราไปลองขับขี่กันนะครับว่าการขับขี่เป็นยังไงนะครับแล้วผมจะเปิด Autopilot ให้ดูนะครับว่าการทำงานมันเป็นยังไงนะครับไป จุดเด่นของรถไฟฟ้าเลยทุกคนคงทราบนะครับมันไม่ใช่เครื่องยนต์สันดาปก็ความดังของ ในห้องโดยสารอะไรเงี้ยครับก็จะไม่มีนะครับก็จะมีที่จะดังอยู่อย่างเดียวคือเสียงล้อบดกับถนนฟืดไปนะครับ แล้วก็เสียงมอเตอร์แบบเบาๆผมไม่มั่นใจว่าเป็นเสียงสังเคราะห์หรือเปล่านะทำให้เรารู้สึกนะครับแทบจะไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์เลยเรายกคันเร่งปุ๊บเนี่ยรถ จอดให้เราอัตโนมัติเลยนะ เพราะว่าเป็นแบบการดึงไฟกลับดึงไฟกลับไม่ดึงไฟกลับดูตรงไหนนะครับดูที่หน้าจอนะเดี๋ยวอันนี้ผมเหยียบอันเนี้ยเห็นไหมขีดตรงนี้ขึ้นนะว่าผมเหยียบอันนี้ผมจะเหยียบมาเล่นปื๊ดนะครับมาขีดขึ้นเลยมันอันนี้ใช้ไฟนะครับเห็นใช้ไฟไหมแต่ถ้าเรายกคันเร่งออกนะครับ เป็นสีเขียวอันนี้ดึงไฟกลับปั่นไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ในรถนะครับเนี่ยแล้วตัวรถก็จะหน่วงลงไปเลยนะครับถ้าเราใช้จนชินเนี่ยเราแทบไม่ต้องแตะเบรกเลยถ้าเรารู้ว่าข้างหน้าเราต้องจอดเนี่ยเราละคันเร่งออกก่อนเนี่ย เดี๋ยวจะไปจอดพอดีตรงที่เราต้องการจอดอันนั้นก็คือความเคยชินนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมชอบ กล้องนะครับกล้องก็จะจับที่ถนนนะครับเห็นไหมหน้าเป็นสิบแปดล้อนะครับเห็นไหมก็จะจับเป็นรถสิบแปดล้อเลยนะครับเห็นไหม แล้วก็จะเตือนชนนะครับถ้าเราเข้าใกล้เกินไปนะครับอันนี้ยังไม่ได้เปิดที่จริงก็จะมีช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับแต่ว่าเนื่องด้วยเมืองไทยอะครับ มาจะมองการจราจรเมืองไทยผิดแปลกไปนะเบรกหัวทิ่มอะไรให้เราจนนะครับข้างหลังมาชนได้อันนั้นก็คือระบบนี้รู้สึกว่าจะเป็นของผมที่ขับมาเนี่ยระบบตัวเตือนชนข้างหน้าก็จะเป็นการเตือนแบบเสียงเอาแล้วก็ขึ้นรูปภาพให้นะครับจะไม่เบรกอัตโนมัติให้นะเพราะว่ากลัวข้างหลังจะมามาชนตูดเราง่ายๆครับอ่ามันก็ดาบสองคมนะบ้านเราเพราะว่าคันข้างหลังเราใช้มนุษย์ขับนะครับแต่ถ้าเราเปิด autopilot เป็น ซอฟต์แวร์ขับไปเนี่ยมันเบรกให้ไม่ชนก็จริงแต่ข้างหลังอ่ะเขาเขาเบรกไม่ทันหรอกครับก็เลยระบบเนี้ยผมมองว่าอาจจะไม่ต้องเบรกอัตโนมัติให้เราก็ได้นะครับผมเบรกเองดีกว่าแต่ขอให้เตือนรู้ว่าเราอ่ะข้างหน้ามีอะไรมากีดขวางนะครับอันนี้ ไปเดี๋ยวเราลองเปิด autopilot ตามข้างหน้านะครับผมตั้งไว้กดตรงนี้ looking ตรงนี้หนึ่งทีนะครับกดลงไปนะครับ ปึ้งจะล็อกนะครับเส้นขอบถนนก็จะล็อกเป็นสีฟ้าตอนนี้เราก็ปล่อยคันเร่งได้นะครับปล่อยพวงมาลัยได้แต่พวงมาลัยก็เขาจะแนะนำให้เราใส่ใจบนถนนให้เราจับพวงมาลัยก็จะเตือนนะครับ เราก็จะควรจะจับไปนะครับเวลาเกิดฉุกเฉินระบบมีปัญหา error อะไรต่างๆเราจะได้มากลับมาจับพวงมาลัยบังคับรถได้ไม่เป็นอันตรายต่อคนที่ใช้ถนนนะอันนี้ความสำคัญ ก็จับอันนี้ลูกกิ้งอันนี้ก็จะปรับความเร็วเราจะต้องการให้ความเร็วเท่าไหร่ถนนเส้นนี้นะครับ อ่าเราจะให้วิ่งร้อยหนึ่งนะครับอ่าก็หมุนหรือได้รถก็ลงไปนะครับอันนี้คือแม็กก็จะบอกให้เราว่า จะปรับ ให้ความเร็วที่เท่าไหร่นะครับให้รถขับไปเองนะครับ เราเลี้ยวครับก็ถือว่านิ่มนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองแรงบิดให้นะครับว่าเราแตะปื๊ดมันไปไหมแต่ผมอาจจะไม่ได้ศูนย์ถึงร้อยเมื่อเกิด ไม่ให้เกิดความอันตรายต่อผู้ใช้ถนนนะผมจะให้แค่รู้ว่าการเหยียบแซงเหยียบอะไรเงี้ยง่ายไหมผมก็จะขึ้นสายเลี่ยงเมืองของนครสวรรค์นะครับ เนี่ยนะก็จะจับได้ข้างหน้านะครับมีอะไรนะก็จะ มีรถมาแซงข้างๆเขาก็จะจับภาพให้ ถ้ารถคันนั้นอยู่ในในจุดที่เรา เข้ามาในกล้องในรถก็จะขึ้นตัว รูปรถมาให้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู blind spot นะเป็นไฟเล็กๆนะเมื่อก่อนเนี่ยผมมองเอ๊ะจะจะได้ทันสังเกตไหมแต่ใช้ไปเรื่อยเราก็จะรู้สึกว่าเออจริงเราก็มองเห็นนะตัวนี้ เดี๋ยวต้องไปหารถที่เขามาข้างนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นอ่ะมาแล้วเห็นไหมไฟแดงๆตรงนี้แหละครับเป็นจุด blind spot แต่เขาก็จะเตือนในในรถอีกทีนะถ้าเกิดเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะเตือนเป็นเลขสีเป็นสีแดงเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่า ถ้าเปิดไฟเลี้ยวแล้วมีรถอยู่ในจุดอับสายตาแล้วกล้องจะฟ้องยังไงนะครับโอเคทำเป็นคันนี้เห็นไหมครับจะมีขอบแดงคืออันเนี้ยเห็นไหมเตือนอยู่นะครับ คุณเลี้ยวไปทางขวาไม่ได้นะเนี่ยรถก็จะเตือนให้หมดนะครับ ก็ทำให้เราขับขี่ปลอดภัยขึ้นนะ บนถนนอันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าผิวเรียบนะครับแรงกระเทือนก็จะให้ความนิ่มนวลนะตัวนี้นะ นิ่มนวลแต่ว่าถ้ามีหลุมหรือกระแทกเยอะก็จะกึกๆนิดนึงนะครับเขาก็ต้อง balance ระหว่างความนิ่มนวลกับความ firm นะครับว่าตัวรถมันให้อัตราการเร่งสูงนะครับนะความเร็วสูงสุดตัวนี้ก็ไปตันอยู่ที่สองร้อยหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะความเร็วสูงสุดของตัวโมเดลสามตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาลองนะครับว่าการเร่งแซงเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะลองกดนะครับลองดูนะอันนี้จากแปดสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ ขึ้นไปฟืดนะครับดูเลขก็รู้นะครับมันก็จะปิดไปเลยนะครับมันก็ เขาเรียกว่าเหลือๆในการที่เราจะเร่งแซง หรือช่วงเวลาที่เราต้องการที่จะหลบหลีกอะไรนะครับจะทำให้ทันใจนะครับมันไม่ต้องรอรอบนะครับ ความคล่องตัวในการขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกลยกให้นะครับว่าโอเค ไม่พบปัญหาอะไรเป็นรถไฟฟ้านะครับจะมีปัญหาอย่างเดียวคือการที่เราจะต้องเขาเรียกว่าวางแผนการเดินทางรถไฟฟ้าข้อเสียอย่างเดียวกับ ข้อเสียกว่ารถสันดาปรถน้ำมันทั่วไปนะครับรถน้ำมันนี่คือขับไปไม่ต้องวางแผนเลยครับน้ำมันหมดตรงไหนก็แวะเติมปั๊มมันเยอะแต่รถไฟฟ้าต้องวางแผนจุดชาร์จต่างๆนะครับสมมติว่าจะไปเที่ยวชลบุรีเรารถเราเนี่ยวิ่งได้กี่กิโลไปถึงตรงไหนต้องแวะตรงไหนชาร์จตรงไหนอันนี้เป็นการวางแผนนะครับจะทำให้เรายุ่งยากนะครับถ้าใครยังไม่เหมาะการวางแผนประมาณนี้ซื้อรถสันดาป plug-in hybrid หรือรถไฮบริดยังดีกว่านะอันนี้ผมแนะนำนะครับรีวิวแค่นี้ครับสั้นๆนะครับจะรีวิวการใช้รถไฟฟ้าเรื่อยๆนะครับว่ามันมีผลกับชีวิตหรือมีอุปสรรคอะไรต่างๆในการใช้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวไกล ก็จะทำรีวิวการใช้รถไฟฟ้าให้แบบเฉพาะให้เลยสำหรับใครที่กำลังมองหาอยากจะซื้อรถไฟฟ้านะ โอเคนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ